ข่าวฟุตบอลไทยวันนี้ วันที่ 13 สิงหาคม 2567 เป็นเรื่องที่น่ายินดีต่อวงการฟุตบอลไทยด้วย 3 ทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ของฤดูกาลนี้ นครราชสีมา มาสด้า FC ระยอง FC และหนองบัว พิชญา FC ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลในนัดแรกของฤดูกาล โดยเฉพาะเกมที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ที่นครราชสีมา มาสด้า FC เปิดบ้านชนะเมืองทองยูไนเต็ด 2-1 ซึ่งมีแฟนบอลเข้าชมมากถึง 10,021 คน ส่วนสนาม WHA ระยองสเตเดียม ระยอง FC เปิดบ้านพ่าย การท่าเรือ FC 1-3 มีแฟนบอลเข้าชม 6,250 คน และหนองบัว พิชญา FC เปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-4 ที่สนามพิชยาสเตเดียม มีแฟนบอลเข้าชม 5,955 คน รวมยอดแฟนบอลทั้งหมดจากทั้ง 3 สนาม 39,907 คน ก่อนรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรานะครับ ถ้ากดแล้วไปชมข่าวต่อไปกันเลยครับ ธนวัฒน์พิมพ์โยธา แบ็กซ้ายหน้าใหม่ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดแรกของฤดูกาลนี้ที่สิงห์เชียงราย เปิดบ้านเอาชนะ ขอนแก่นยูไนเต็ด 2-0 โดยธนวัฒน์ทำประตูให้ทีมขึ้นนำในนาทีที่ 69 นับเป็นประตูแรกของเขาในศึกไทยลีก 1 ด้วยวัยเพียง 23 ปี ซึ่งเขาย้ายมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจาก BG ปทุมยูไนเต็ด ผลงานในเกมนี้ของธนวัฒน์นับว่าโดดเด่น ทั้งการสร้างโอกาสให้ทีม และการชนะดวลตัวต่อตัวหลายครั้ง หลังจบเกมเขาเผยว่า รู้สึกดีใจที่ได้ลงเล่นในลีกสูงสุด และช่วยทีมเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ พร้อมยืนยันว่าจะนำข้อผิดพลาดไปปรับปรุงในเกมต่อไป วิคเตอร์ คาโดโซ ปราการหลังร่างยักษ์ของทีมลำพูนวอริเออร์ เปิดตัวในศึกไทยลีก 1 ในฤดูกาลนี้ ด้วยการนำทีมเก็บชัยชนะเหนืออุทัยธานี FC 1-0 ในเกมที่สนามลำพูนวอริเออร์ คาโดโซ ลงบัญชาเกมรับครบ 90 นาที หลังย้ายมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจาก BG ปทุมยูไนเต็ด การกลับมาร่วมงานกับโค้ชอเล็กซานเดนกามาอีกครั้งในรอบ 6 ปี ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเขาในเกมนี้ คาโดโซ ได้แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์และความเป็นผู้นำในแนวรับ หลังจบเกม เขาได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่มาร่วมสร้างบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม และยกชัยชนะนี้เป็นของแฟนบอลทุกคน ถือเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีสำหรับลำพูนวอริเออร์ ชาบีโมโร กุนซือคนใหม่ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ประเดิมคุมทีมนัดแรกในศึกไทยลีก 1 ในฤดูกาลนี้ ด้วยชัยชนะเหนือ ขอนแก่นยูไนเต็ด 2-0 โดยได้ 2 ประตูจากธนวัฒน์พิมพ์โยธา และชินวัฒน์ประจวบมอน ซึ่งเกมนี้นับเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมสำหรับชาบี ที่ได้ใช้เวลาในช่วงปรีซีซั่นถึง 7-8 สัปดาห์ ในการปรับจูนทีมให้เข้ากันได้ดีที่สุด หลังจบเกม ชาบีแสดงความยินดีที่ลูกทีม สามารถแสดงความกระหายในการเอาชนะได้อย่างเต็มที่ และยกย่องคาแรคเตอร์ของนักเตะที่ไม่เคยเล่นไทยลีกมาก่อน นอกจากนี้เขายังขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์อย่างล้นหลาม และขอให้ทุกคนมาร่วมให้กำลังใจในเกมต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ